สวัสดีครับทุกคน ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยแล้วกัน ที่ห่างหายไปจาก map นี้ที่ก็สักพักหนึ่งนะ สักพักหนึ่ง <laughs> พอดีว่าไปเล่นใน Dandy World มา อันนี้เผื่อใครไม่ได้ดูเนาะก็บอกไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ แต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าใน map นี้เนี่ย สิ่งที่ผมต้องฟาร์มหา หรือหาจากไหนก็ตามแต่ไอเทมอะไรพวกนั้นนะผมยังยังหาไม่ครบเลย โดยเฉพาะใน raid เนี่ย อันนี้ค่อนข้างยาก เพราะมันขึ้นอยู่กับดวงเลยครับ แต่แป๊บหนึ่งเรามาที่เนื้อหาของคลิปนี้กันดีกว่า ก็คืออัปเดตใหม่ เข้ามาที่ตรงนี้ครับ อัปเดตครั้งที่ สิบ โดยอัปเดตนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาเยอะแยะนะ ใช่ไหม ก็จะมีเพิ่มในส่วนของอาวุธใหม่เป็นระดับ mythic นะครับ แล้วก็อ่า bundle ของอาวุธ แล้วก็นี่ฮะ ที่รอคอย map ใหม่เกี่ยวกับเกาะ ซึ่ง map นี้อ่าจะเจอในแคมเปญกับ Endless นะ แล้วก็ซอมบี้บอสใหม่ครับ เป็นโจรสลัดอยู่ในอ่า map เกาะ แล้วก็ cosmetic ใหม่ ซึ่ง cosmetic ใหม่อันเนี้ยน่าสนใจมากๆนะ ใครจำที่ผมเคยพูดได้บ้าง ว่าอ่ามันจะมีเซตเกิดใหม่ ก็คือเซต Critical อันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ณตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีให้จับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะมากๆ เกี่ยวกับ Critical Set เนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจ เดี๋ยวค่อยไปดูข้อมูลกัน แล้วก็ Passive ใหม่ครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็แก้บั๊กนู่นนี่นั่น เหมือนกันไม่ได้มีอะไรมากมาย อ่ะ มามามาเข้าไปที่ craft นะครับ เพราะว่า cosmetic ใหม่จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นี่ฮะ Pirate Eye Patch กับอันนี้ครับ หมวกโจรสลัด มาดูอันนี้ดีกว่านะ ก็คือหมวกโจรสลัดอันที่ดีที่สุด ถ้าเราดูจากกรอบเนี่ย เป็นระดับ R D Y ใช่ใช่กดเข้ามาฮะ แล้วเราก็ดูนี่ครับ stat นี่ฮะ อย่างที่ผมบอก อันนี้บวกแบบ Critical เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Critical Damage นะ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์อ่าโอกาสเกิด Critical แล้วก็เลื่อนลงมา ทำไมเลื่อนเร็วจัง อันกลางนี่คือบวก damage เนาะ บวก damage สิบ แล้วก็บวก walk เฮ้ย walk speed แล้วก็บวกพลังชีวิต อันนี้ต้องเอามาให้ได้ ต้องเอามาให้ได้ เดี๋ยวต้องไปนั่งฟาร์ม Material นี่ก็เป็นจากใน map ใหม่หมดเลย Seashell Sand Leaf ใช่ มี Starfish ด้วย หกสิบ เลยเหรอ บรา เยอะจัง อันอื่นๆนี่หลัก สามสิบ สี่สิบ อันนี้โผล่มา หกสิบ น่าจะเป็นอันที่หาง่ายละมั้ง คิดในแง่ดี อ่ะ ไว้ก่อนไว้ก่อน น่าจะนานนะฮะ อันนี้ต้องไปนั่งฟาร์มกันอีก แต่ก็ดีนะครับ อัปเดตนี้มีเพิ่มในส่วนของ craft เข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะ ไอ้ตรง craft ตรงนี้เงียบเหงามากๆ ผมไม่ได้เข้าไปเลย ตั้งแต่ได้อันที่ดีที่สุดอะก็ไม่ได้เข้าไปเลย แต่พอมีอัปเดตแบบนี้เข้ามาก็ถือว่าโอเคครับ มาดูที่อาวุธกันดีกว่านะ อาวุธเป็นระดับ mythic เนาะ ก็นี่ครับ hand fan เป็นอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พัดอะไม้พัดใช่ไหม <laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสุ่มเอาวันนี้นะ จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ แล้วก็จะไปเล่นใน map ใหม่ด้วย อ่ะ ถึงเวลาเอา priest อันนี้ออกไปนะฮะ <laughs> เป็นระดับ Legendary อาวุธฮิลชั้นดี ในอนาคตน่าจะมีบทบาท จริงๆในตอนนี้ก็มีบทบาทนะกับอาวุธชิ้นนี้ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมได้มาแล้วผมก็นั่งคิดว่า เอ๊ะ มันเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ไหน ใน raid นี่ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เนาะ ผมก็เลยนึกๆไปนึกๆมา โอ้ Endless Endless อันเนี้ยน่าจะช่วยได้เยอะมากๆครับ เพราะว่า Endless เนี่ย ถ้าใครที่ได้เข้าไปเล่นเนี่ย ยิ่งยิ่ง wave สูงๆเนี่ย <laughs> ซอมบี้แม้แต่ธรรมดาเนี่ยก็ตีโคตรแรง การที่มีอันนี้อยู่กับตัวเนี่ย หรือไม่ก็คนในทีมสักคนหนึ่งกับเมียเนี่ยคอยฮิลให้มันจะดีมากๆ ก็ถือว่าเจอสถานการณ์ที่คู่ควรแล้วนะฮะ เอามาพัดนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเอาพัดกัน อ่า เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ Lucky Spin นี่ก็ฟาร์มยากแล้วนะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยออก ถ้าเป็นช่วงแรกๆนี่โอ้โห ออกจริงออกจัง เอาไป เดี๋ยวผมนั่งสุ่มมาเรื่อยๆก่อน จนกว่าจะได้เนาะ โอเค ได้แล้ว อือหือ เสียไปค่อนข้างเยอะมากๆนะ Lucky Spin ซึ่ง อ่า ตอนที่ผมนั่งสุ่มไปเนี่ย ผมก็นั่งคิดอยู่นะว่า เอ๊ะ ถ้าในอนาคต อาวุธมันเพิ่มเยอะกว่านี้ อย่างเช่นใน Mythic เนี่ย มีอาวุธถึง สิบ อาวุธด้วยกันอะผมว่าสุ่มแบบนี้มันไม่ใช่นะ มันไม่ได้อะอันนี้ อันนี้ผมพูดจริงๆ มัน มันไม่น่าจะสุ่มแบบนี้ได้อะเพราะโอกาสที่จะออก Mythic เนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วพอมันออก Mythic มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาสุ่มอีกนะครับ ว่าจะได้อาวุธที่ต้องการหรือเปล่า เออ สิ่งนี้ผมมองว่าในอนาคตมันจะ มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ ยังไงก็หาวิธีสุ่มแบบใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าถ้ามาสุ่มแบบนี้ แล้วในอนาคตมันมีอาวุธเข้ามาเพิ่มมากมากขึ้นกว่านี้เนี่ย สุ่มแบบนี้มันไม่ work เนาะ แต่ว่าตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันคล้ายๆพัด พัดมือสักอย่าง ในสมัยนี้มียังมีให้เห็นอยู่ไหมก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าอาวุธชิ้นนี้มีอะไรดีบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ดูที่ลักษณะของอาวุธกันก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบได้เท่นะ เท่อยู่เท่อยู่ ดูดีมีสไตล์ ต่อไปก็ด่านเนาะ ด่านก็นี่ครับ เกาะ แล้วก็ nightmare ไปเลย อ่ะไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าในด่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ด่านมันเล่นง่ายๆเหอะ ไม่เอายากๆ แบบเดินวนไปเดินวนมาแบบเนี้ย หรือด่านใหญ่ๆนี่ โอ้โห เดี๋ยวรอดู โอ้โห โอ้โห ด่าน เอ้ย เอ้ย แปลกใหม่ ผมชอบนะ ผมชอบนะ เพราะว่าด่านก่อนหน้านี้นี่มันมืด ถึงแม้ว่าจะมีด่านโรงเรียนในช่วงแรกๆเนาะที่มันจะเป็นแบบช่วงเช้า แต่มันไม่มีด่านไหนเหมือนอันนี้เลยฮะ <laughs> อันนี้สว่างจั๊วะเลย ผมชอบ ผมชอบ ตัวด่านก็ออกแบบมาเป็นเกาะๆนะครับ สามารถมองทะลุได้แล้วก็ ลงน้ำไม่ได้แม่ ถ้าลงได้นี่จะแจ๋วเลย เรามากับเรือนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มี มี lore มีเนื้อเรื่องไหม ถ้ามี lore มีเนื้อเรื่องเนี่ยน่า น่าสนใจอยู่นะ ใช่ไหม <laughs> ถ้าผู้พัฒนามาดูคลิปนี้นี่อาจจะคิดในใจแล้วว่า อือหือเพิ่มงานอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ มาฮะ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีกันดีกว่า ปึ๊บ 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 การโจมตีสั้นๆนะ ใช่ใช่ ผมได้เอาโกดเข้ามาปะ เดี๋ยวนะ เอาอาวุธ เอาอาวุธผมไม่ได้เอาใส่มาเหรอ เดี๋ยวดิมันควรมีใส่อัตโนมัติเข้ามาไม่ใช่เหรอ เออ ช่างมัน มาดู skill Z กันดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม จัดไป โอ้โอ้โอ้โห ไกลไกล skill ไกล แถม skill โจมตีได้หลายระดับมากๆนะฮะ ตั้งแต่ใกล้กลางไกลเลย ถ้าใครสังเกตตะกี้นี้ มาดู skill X กันดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม let's go โอ้โห โจมตีรอบแรกทีหนึ่งครับ เป็นการโจมตีระยะระยะกลางแล้วกัน แล้วก็ค่อยโจมตีเป็นครั้งที่สองเป็นรูปบวก โจมตีอ่าโจมตีระยะไกล ใช้ได้ใช้ได้ skill C กันดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม ว้าว โอ้ทุก skill นี่โจมตีไกลหมดเลยนะ แต่ว่าจะเริ่มต้นจากการโจมตีใกล้ๆจนถึงปานกลางก่อน แล้วหลังจากนั้นก็โจมตีไกล ใช่ ส่วน cooldown เท่าที่ผมดูนะ ทั้งสาม skill ค่อนข้างนาน ไม่ใช่ skill cooldown แบบไวๆเท่าไหร่ เอาละถ้าด่านเป็นอย่างนี้ถ้าผมจะโจมตีโดนไหมถ้าโจมตีแบบไกลๆโดยที่ไม่เข้าไปที่โซนของศัตรูลองดูนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ติด damage ครับ ต้องเข้าไปที่โซนของศัตรูก่อน โอเค มา มาโจมตีปกติ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ damage ก็เป็น damage ระดับ mythic นะครับ มันจะไม่เหมือนแบบ อ่า ดี วาย เนาะ ระดับมันจะต่างกัน damage ก็จะต่างกัน เอามา map นี้ก็ง่ายๆนะครับ สามารถ อ่า stack ศัตรูได้ โอเค ผมชอบ ผมชอบ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ใช้ได้เลย เดี๋ยว stack ศัตรูแล้วก็ค่อยรวบด้วย skill ทีเดียว แบบเท่ๆนะฮะ มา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  skill ไหนเท่สุด เอา skill Z ก่อนไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ skill Z โจมตีไกลอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่สิ มันโจมตีระยะกลางแล้วก็ไปไกลเลยครับ ใกล้ๆไม่มี ว้า X มา ปึ๊บ อ่า X นี่ใกล้ได้อยู่ แล้วก็ค่อยโจมตีไกล โอ้โห skill Z นี่โจมตีไกลอย่างเดียวเลยนะ คือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ มัน มันใช้งานยากไง ถ้ามันโจมตีใกล้ได้อันนี้มันจะดี แต่ไม่ได้ ไหนสิ ขออีกทีสิ ปึ๊บ ปึ๊บ น่ะ เห็นไหม คือมันต้องการระยะไง มันเลยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยากอยู่ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็เหมือนอาวุธเบสบอลอะไม้เบสบอลนั้นเลยที่มันเป็น skill กระโดดอะถ้าทุกคนคิดว่ามันใช้ยากอะอันเนี้ย อันนี้ก็คล้ายๆกัน มาไหมซอมบี้มาไหม คือเกาะมันก็ไม่ใช่เล็กๆนะฮะทุกคนเท่าที่เล่นเนี่ย แต่ว่าข้อดีคือมันไม่มี มันไม่มีวัตถุอะไรที่มันไปขวางกั้นให้พวกซอมบี้มันเดินติดอะอันนี้อดี ไม่เหมือนในอาสวนสนุกนะ อันนั้นนี่เดินติดกันรัวๆ stack ยากมาก มาที่ skill C กันดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม จัดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เอ้า เหลือตัวไหนเนี่ย อยู่ไหนนี่ อยู่ดีๆเหลือตัวหนึ่ง โอ้โห ใครจะไปเห็นเนี่ย ผู้สร้าง โอ้โห ขนาดไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่มีบั๊กครับ บั๊กจมดิน ตีได้ไหมเนี่ย สวยแล้ว สวยแล้ว skill Z สิ เออ ได้อยู่ <laughs> ถ้าไม่มีโจมตีแบบโจมตีระเบิดระเบ้ออะไรแบบเนี้ย อาจจะเคลียร์ตัวนั้นไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเราเข้ามาที่เลเวลสองแล้ว อือหือ ก็ตกกลางคืนคล้ายๆ อ่า รูปแบบเดียวกับในไอ้นั่นเนาะ โรงเรียนอย่างที่บอก ก็จะมีแบ่งเช้า เที่ยง เย็น ตกดึก อะไรพวกนี้ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปรอดูบอส แล้วก็รอดู ulti ดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไร ไป อ่า ด่านบอสยังเนี่ย เลเวลสามขีดหนึ่งก็ควรจะเป็นด่านบอสแหละเนาะ โอ้ด้านหน้านี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว น่าจะใช่นะครับ พื้นที่อย่างใหญ่เลย <laughs> ไหนดูซิ ใหญ่จริงฮะ พื้นที่ตรงนี้ รัสบอสแน่นอน มา พวกซอมบี้ เข้ามา ปั๊บ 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 โอเค ก็ <laughs> อุ๊ย โอ้โห อุ๊ย อ๋อ ใช้สมอเหรอ อ๋อ ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับ แค่รูปแบบมันคล้ายๆกัน <laughs> กดตัว Z ไป ปึ๊บ ปั๊บ นี่ไม่โดนฮะ ใช้ยาก บอกเลย ใช้ยากจริง ตีไป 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 โอ้ รูปแบบการต่อสู้ของบอสนี่ค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นนะครับ แล้วผมก็สวยแล้ว เลือดเหลือน้อยแล้ว มา มา บอส มา บอส มา โอ้ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ดู เอา เอาตีเลย อ่ะ ดู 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 ดูทันไหมเนี่ย <laughs> ดูทันไหม โอ้ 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 โอเค โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ตะกี้นี้เลย อ่า จบยัง ไม่จบเหรอ อ๋อ เรียบร้อย <laughs> ตกใจ ตกใจนะครับ เอาสุดท้ายก็กลับเรือ น่าจะมาหาของแล้วมั้ง ได้นู่นได้นี่ ของเยอะจริงๆครับ ดูทีฮะ เออ ขอเข้ามาดูที่ craft หน่อยสิ ใน craft นี่ อ่า เพิ่มหมดนะฮะ โอ้ starfish ไม่มาแฮะ ดูแล้วอันนี้น่าจะออกยากสุดนะ ถ้าให้เดา ถ้าให้เดาน่าจะออกยากสุด โอเคครับ ทุกคนกับอาวุธชิ้นใหม่นี้นะ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ก็ถ้าใครที่ชอบอาวุธสไตล์แบบนี้ก็มาใช้กันได้ แต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดเนาะ ระดับ ดี วาย นี่ก็ยังถือว่าเป็นระดับที่ดีที่สุดอยู่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าอัปเดตก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีการเพิ่มแผนที่เข้ามาใหม่ แล้วก็การ craft cosmetic อันใหม่ ที่มาในเซต Critical เลยอันนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมค่อยหาเวลามานั่งเล่นแล้วก็มานั่งจัดเซตดูว่าเซต Critical เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม